เมล็ดบอนสีงอกทุกเมล็ด ไปดูวิธีการเพาะกันครับ ว่ามีวิธีเพาะยังไงให้เมล็ดบอนสีนั้นงอกทุกเมล็ดครับ
วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดบอนสีนะครับเพื่อนอันนี้เมล็ดบอนสีผมสั่งมาจาก เฟซนะครับเพื่อนครับ เป็นเมล็ดบอนสีนะครับ กล่องนี้นะครับผม นะครับสองเจ้านะที่ผมซื้อมานะครับ กล่องนี้นะครับเป็นเมล็ดบอนสีนะครับเขาบอกว่าเป็น พ่อเนี่ยเป็นจอมทัพครับแม่เนี่ยเป็นอีเหนา ขาวชมพูนะครับกล่องนี้นะครับ กล่องนี้ซื้อมานะครับยี่สิบ สองเมล็ดนี่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับเพื่อนนี่ครับยี่สิบสองเมล็ดเดี๋ยวเราเก็บดูข้างในครับ อันนี้กล่องแรกนะครับชุดแรก ชุดสองครับ นี่ครับชุดสองครับ ชุดสองนี่ นะครับสามสิบเมล็ดสามร้อยบาทนะครับนี่อันนี้เป็น แม่เขาเป็น นะครับ อันนี้ที่เขาบอกไว้นะครับ แม่เขาเป็น อันนี้แม่เขาเป็นขุนขจรเดชนะครับแล้วก็พ่อเขาเป็น ไก่ราชาวดีกับบอนสีแดงเก่านะครับอันนี้เขาบอกมานะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยครับเพื่อนว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูลักษณะของเม็ดบอนสีก่อนนะครับ โอเคครับเขาก็ใส่ห่อกันกระแทกมาอย่างดีครับ อันนี้เป็น แม่ขุนขจรเดชนะครับเพื่อน นะครับแม่ขุนขจรเดชนะครับนี่ครับดูครับเพื่อน เล็กนิดเดียวครับดูครับเพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้คือแม่ขุนขจรเดชนะครับแล้วก็พ่อนี่เป็นไก่ราชาวดีกับ บอนเก่านะครับบอนแดงเก่าเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นเมล็ดพันธุ์บอนนะครับเดี๋ยวเราจะเพาะลงกระถางเพาะ ด้วยดินปลูกแบบนี้นะครับต้องรดน้ำก่อนที่จะปลูกมันต้องรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ฝั่งนี้นะครับแม่ขุนขจรเดชนะครับ ต้องค่อยๆครับเดี๋ยวมันจะหายนะเพื่อน นิดเดียวครับมองเห็นไม่เห็นครับ โอเคครับครบแล้วครับเพื่อนเนี่ยลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับเม็ดเล็กๆครับเขาบอกว่า ไม่ต้องกบนะครับทิ้งไว้งี้แล้วก็ให้รดน้ำ นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับอันนี้แม่ขุนขจรเดชนะครับชุดนี้ นะครับ ต่อไปอีกกล่องครับเพื่อนนี่ไม่ได้เกะนะครับเกะดูก่อนข้างในครับ ดูลักษณะของเม็ดบอนจะคล้ายๆกันไหมครับ นี่ก็ดีเขาก็ใส่กันกระแทกมันเรียบร้อยเหมือน นี่ครับ ค่อยๆนะครับ เมล็ดบอนนี่ แรงรุนแรงไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่ามัน มันกระทบกระเทือนไม่ได้นะครับเมล็ดบอน เม็ดเล็กครับเพื่อน นี่ครับได้แล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนดูใกล้ๆครับ อันนี้คือเมล็ดบอนเพื่อนเมล็ดบอนเนี่ยเพื่อนเพื่อนไปซื้อเพื่อนดูครับเม็ดเขาจะเล็กแบบนี้นะครับสีออก ขาวๆแบบนี้ครับเพื่อนเมล็ดบอนจะเป็นแบบนี้ทุกทุกพันธุ์นะครับถ้าเพื่อนสั่ง ที่อื่นแล้วเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับมันไม่ใช่แน่นอนครับอาจจะเป็นเม็ดผักบุ้งหรือเม็ดผักกาดนะครับแต่ว่าเม็ดเล็กๆแบบนี้ นะครับอันนี้คือเมล็ดบอนของจริงนะเพื่อน นี่ครับ นี่เขาจะเขียนชื่อติดตรงนี้เลยครับว่าอีหนาวขาวชมพูบวกจอมทัพครับอันนี้ นะครับพ่อจอมทัพแม่อีหนาวขาวชมพูครับเพื่อนตัวนี้ครับ เห็นครับนี่ครับ โอเคครับตรงนี้เราก็จะวางลงตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะลงฝั่งนี้ครับ โอเคครบครับเพื่อน สองนี่ครับครบครับ ฝั่งนี้จะเป็น ขุนขจรเดชนะครับ กับบอนแดงแล้วก็ไก่ราชบดีผสมกันไม่รู้จะออกไปเป็นแบบไหนนะครับฝั่งนี้เป็นอีเหนาขาวชมพูกับจอมทัพนั่นเองครับเพื่อนเดี๋ยวจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ตู้อบครับเพื่อน นะครับตู้อบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาแตกยอดเขาจะออกมาเป็นอะไรนะครับโอเคครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาใส่ตู้อบเพื่อนๆอบเขาเลยนะครับ วันนี้ก็ครบ สิบห้า วันแล้วนะครับของการเพาะเมล็ดบอนสีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดตู้อบกันนะครับว่าเมล็ดบอนสีที่เราเพาะไว้นี่งอกหรือยังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดตู้อบกันเลยครับ นี่ครับเพื่อน เห็นต้นเขียวๆเล็กๆเลยยังครับเพื่อนครับ นี่ครับอันนี้คือ ต้นของบอนสีนะครับต้นอ่อนบอนสีนะครับที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับเพื่อน อันนี้อายุของบอนสีเนี่ย ที่แตกยอดออกมาตรงเนี้ย สิบห้าวันครับเพื่อนดูครับ เขาแตกต้นอ่อนแตกใบออกมานะครับเพื่อนนี่ครับดูใกล้ๆครับ นี่ครับเพื่อน แตกเต็มเลยครับเพื่อนครับนี่ครับ นี่ครับแตกทุกเมล็ดเลยครับเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยเมล็ดบอนสีครับ แตกเป็นต้นอ่อนแล้วครับเพื่อนครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่เป็น นะครับเมล็ดบอนสี นะครับจอมทัพนะครับ ผสมกับอีเหนาขาวชมพูนะครับเพื่อน ด้านนี้ก็จะเป็น เมล็ดบอนสีขุนขจรเดชกับ พ่อพันธุ์ สามหรือสี่พ่อพันธุ์ที่ที่ซื้อมานะครับ อันนี้แสดงว่าเขางอกเป็นต้นบอนสีแล้วครับ ได้อายุได้สิบห้าวันงอกแล้วครับเพื่อนนี่ครับ เห็นไหมครับงอกทุกเมล็ดครับเพื่อนแสดงว่าที่เราซื้อมาจาก เฟซนะครับเขาขายแสดงว่าตรงปกครับเพื่อนแล้วก็ตรงงอกทุกต้นครับเพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนลองดูนะครับเมล็ดบอนสีที่เพื่อนซื้อมาเพื่อนลองเพาะตามที่ผมแนะนำนะครับเขาจะงอกแบบนี้ครับเพื่อนสวยงามมากครับ นี่สิบห้าวันได้ขนาดนี้ครับเพื่อน แสดงว่าติดทุกต้นแล้วครับโตมา เขาจะกัดสีเองนะครับตัวนี้ก็ใบเขาจะเขียว แบบนี้อยู่นะครับนี่ครับเพื่อนสวยงามมากครับนี่ครับเมล็ดบอนสีครับที่เพาะไว้นะครับ เพื่อนลองไปเพาะกันดูนะครับโดยวิธีผมเนี่ย แตก ทุกเมล็ดเลยนะครับเพื่อนงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนนี่ครับ สวยงามมากครับ ลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามใต้คลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปดีๆด้วยนะครับเพื่อนๆ